สุดยอดมนุษย์ถ้ำที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่ 110 เจ้าเด็กน้อยเจ้าน่ะผอมและอ่อนแอเกินไปหน่อยไหม ข้าอยากจะรู้นักว่าเปลวไฟของเจ้านั้นมาจากที่ใดกัน ก้าวหมาป่าเจ้าทรยศอย่างนั้นเหรอ นักบวชเมืองฉินกลายเป็นแม่มดที่ชั่วร้าย แต่โชคดีนะที่เผ่าหมาป่าของพวกเราน่ะเตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว
หยานจิ้นเจ้าน่ะเคยคิดเกี่ยวกับมันบ้างไหม เจ้าไม่ได้เรียนไสยเวทต่างๆ แต่สามารถพิชิตสุริยันได้ ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่าเจ้าสามารถควบคุมพลังแห่งอันธการได้โดยธรรมชาติ เหมือนกันกับพวกเรา หมาป่าเฮิงนั้นเชื่อในเรื่องของเทพเจ้าบรรพบุรุษ แต่เขาไม่เคยเชื่อในสิ่งที่ข้าพูดไปเลย เจ้านั้นแตกต่างกว่าคนอื่นๆ
จากคำอธิบายของนางนั้นเนื้อหาของภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เราเห็นนั้นก็สมเหตุสมผลจริงๆ มีคนขโมยพลังของสุริยันในตอนนั้น เทพบรรพบุรุษเป็นคนทรยศต่อเทพผู้สร้างจริงๆงั้นเหรอ เทพผู้สร้างที่แท้จริงงั้นเหรอ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านางอาจจะเคยเป็นเทพเจ้าเก่าของโลกใบนี้ก็ได้ แต่จริงๆแล้วข้าก็เป็นคนรุ่นใหม่นะ มันคงไม่ใช่ลักษณะของข้าที่จะเชื่อคนเฒ่าคนแก่ที่เขาพูดอะไรแบบนี้
หยานจิ้น ข้าเคยได้ยินมาว่าเจ้าเคยไปที่แดนอันธการมาก่อน ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้น ข้าคิดว่าเจ้าน่าจะได้เจอกับพระเจ้าที่แท้จริงแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ ข้าเคยเห็นมันและข้าเห็นมันมามากแล้วล่ะ
อย่างที่ข้าคาดไว้เราน่าจะเข้าใจกันได้ดีนะ เพราะว่าเจ้าก็รู้ความหมายของคำว่าอารยธรรมด้วย โลกที่พวกเราอาศัยอยู่ตอนนี้ไม่ดูเหมือนโลกจริงๆ เมื่อนานมาแล้วนะมนุษย์ไม่ได้เหมือนกับตอนนี้ มนุษย์น่ะสามารถเลือกกินอาหารที่อร่อยๆได้ มีเสื้อผ้าที่อบอุ่นหรือแม้กระทั่งมีอาวุธที่ทรงพลังมากกว่านี้ แต่เนื่องจากเทพบรรพบุรุษได้หลอกลวงพลังของเทพผู้สร้างที่แท้จริงไป พวกเขาจึงก่อสงครามที่ทำลายอารยธรรมแห่งยุคนั้นไปด้วย หลังจากที่เทพผู้สร้างที่แท้จริงถูกสังหารลง ผลร้ายก็ตามมา อารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองกลับหายไป โลกก็แตกสลาย ถ้าไม่เป็นเพราะว่าเทพผู้สร้างที่แท้จริงได้ปกป้องโลกใบนี้ไว้ ด้วยกำลังสุดท้ายของเขานั้น มนุษย์นั้นจะมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันได้อย่างไร หยานจิ้นเจ้าไม่ต้องการที่จะเริ่มต้นอารยธรรมใหม่กับพวกเรางั้นเหรอ ตราบใดที่เรามีอารยธรรมที่ก้าวหน้ากว่านี้ ผู้คนในโลกใบนี้จะไม่หิวโหยอีกต่อไป โลกจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริง จะไม่มีคำว่าสงครามอีกต่อไป และจะไม่มีความตายเกิดขึ้น นั่นคือโลกที่สงบสุขอย่างแท้จริง
นี่เจ้ารู้จักคำว่าอารยธรรมจริงๆงั้นเหรอ
หยานจิ้นข้าน่ะเข้าสู่ความมืดมานานแล้วนะ ยิ่งกว่านั้นข้ายังพบความจริงข้างในอีกด้วย ตราบใดที่ความโกลาหลของโลกได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง โลกจะเกิดใหม่ และอารยธรรมทุกอย่างก็จะกลับมาอีกครั้ง
อย่างนั้นหรอกเหรอ ข้าชอบอารยธรรมมากเลยนะ แต่ว่าข้าน่ะเชื่อมั่นในคนของข้ามากกว่า ข้าน่ะเชื่อมั่นในสหายที่สู้เคียงข้างข้ามา นอกจากนี้ล่ะนะ ข้าก็คืออารยธรรมของโลกใบนี้
หยานจิ้นพูดได้ดีมาก
เจ้าเด็กคนนี้ ดูเหมือนว่าเจ้าเด็กคนนั้นมันจะดื้อรั้นเกินไปหน่อยไหม ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นฆ่ามันเลยดีไหม
หยานจิ้นหยุดสร้างการต่อต้านที่ไร้เหตุผลเถอะ เจ้าน่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราเลย ยิ่งไปกว่านั้นข้าสามารถบอกเจ้าได้เลยว่า แผนการต่อไปของเจ้าน่ะอยู่ในความควบคุมของพวกเราแล้ว ถ้าหากว่าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็เผ่าฉิงจะส่งคนมาที่นี่เร็วๆนี้ และเลือกกลุ่มเงาไป แต่พวกเขาน่ะจะไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะ เพราะพวกเราน่ะได้เตรียมการไว้นานแล้ว ภายใน1 เดือนต่อจากนี้เราคนรุ่นใหม่จะเกิดความวุ่นวาย ตอนนี้คือโอกาสสุดท้ายของเจ้า เลิกต่อต้านข้าและร่วมมือกับข้าเพื่อสร้างอารยธรรมใหม่ขึ้นมา หยานจิ้นไม่เพียงแต่ตอนนี้พวกเขามีปีตาวและก็มีขวานหมาป่าเท่านั้นนะ แต่ยังรวมถึงผู้ชายตรงนั้นอีก เขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าหมาป่าเซียงเลย พวกเราอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาก็ได้นะ แม้ข้าจะไม่อยากจะยอมรับมันหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้พวกเราควรวิ่งนะ
วิ่งงั้นเหรอ วิ่งทำไมล่ะ ฮ่าฮ่าเลิกต่อต้านงั้นเหรอ ท่านเมิงฉิน ท่านเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ความจริงก็คือวันนี้จะไม่มีใครสามารถหนีข้าไปได้ เจ้าเด็กนี่มันโง่หรือเปล่านะ หรือจริงๆแล้วเขาคิดว่าเราจะปล่อยเขาไป
นี่เขามั่นใจขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ เขาแน่ใจงั้นเหรอว่าจะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้นะ
ฮ่าฮ่าท่านอาจารย์เหมิงฉินก็อยู่ที่นี่ และก็ยังมีนักบวชอีก2 คนเลยนะหยานจิ้นนี่เจ้ายังกล้ายิงอยู่อีกงั้นหรือ สุดท้ายแล้วความโกลาหลก็จะบังเกิดในที่สุด สังเวยชีวิตของเจ้าซะ และทัวลิ่งแห่งสุริยันก็อยู่ในตัวเขา เป็นเจ้าเองสินะที่บอกว่าจะจัดการกับข้านะ เจ้าเด็กคนนี้ไวมาก ฝีมือไม่ธรรมดา เจ้าพวกโง่คิดเหรอว่าข้าอยากจะฟังเรื่องที่พวกเจ้าเล่าจริงๆนะข้าก็แค่ถ่วงเวลาไว้เฉยๆ ว่าไงนะถ่วงเวลางั้นเหรอ นี่ไม่มีใครได้บอกเจ้างั้นเหรอว่าข้ามีความสัมพันธ์อันดีกับมูดากานะ
มูดากะงั้นเหรอ
ถูกต้องแล้วล่ะ ทุกคนไม่เคยได้ยินเหรอว่าที่ข้าเข้าไปในแดนอันธการน่ะ พวกเจ้ารู้หรือเปล่าว่าข้าเข้าไปในแดนอันธการกับใครกันล่ะ ก็คือท่านดาลูมูยังไงกันล่ะ อย่างที่ข้าได้บอกไปแล้วไงว่าในวันนี้จะไม่มีใครได้มีชีวิตรอดกลับออกไปได้หยุดพูดจาไร้สาระกันได้แล้วเจ้าเด็กนี่ช่างกล้านักกล้าฆ่าขวานหมาป่าที่อยู่ตรงหน้าพวกเราเป็นไปได้ยังไงเขาทำอย่างนั้นได้ยังไงกันในเมื่อเขายังไม่ได้ใช้มันเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าชายชราคนนั้นและมูดากะจะได้อัจฉริยะมาจริงๆ
ฮ่าฮ่าหยานจิ้นทำไมใจร้อนจังเลยเล่นอีกเล่นอีก
เลิกเล่นกันเถอะไปกันได้แล้ว ก้าวหมาป่าที่ทรยศและไปกับเมืองฉินตอนนี้นักรบของฉิงได้มาถึงแล้ววันนี้เราจะต้องจัดการกับเมืองฉินจัดการเจ้าจี้สองคนนั้นก่อน
ท่านมูดากะและก็ท่านดารุมูกำลังมางั้นเหรอมีนักรบสีเขียวด้วยทำไมข้าถึงไม่รู้ล่ะหยานจิ้นเจ้าคิดเหรอว่าข้าจะเชื่อเจ้าน่ะ หมากตัวหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
ท่านนักบวชท่านเป็นอะไรหรือเปล่ากล้าทำกับเราแบบนี้หรือจริงๆแล้วเจ้าแก่นั่นมันอาจจะมาจริงๆภารกิจของหมาป่าเซียงก็ล้มเหลวแล้วเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่แห่งนี้ต่อในวันนี้เราจะไปจากที่แห่งนี้และจะปล่อยเจ้าไปก่อน เมืองฉินพวกเราไปกันเถอะ เจ้าจะไปไหนน่ะ
หยานจิ้นอย่าเข้าไปนะ
หยานจิ้น
แล้วพวกเราจะได้เจอกันใหม่เมื่อความหวังได้พังทลายลงและเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะต้องเลือกเรา
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะครับอย่างน้อยก็ได้เจอจิ้นจัดการไปหนึ่งนะครับแค่จับก็ละลายกลายเป็นหินไปแล้วนะครับนี่พลังของเองนี่จะขนาดไหนกันนะครับซึ่งก็โชว์ให้เราดูอีกนิดเดียวพอนะครับไม่รู้ว่าจะกักพลังไปไหนใช่ไหมหลังจากที่คนรออยู่ เอาล่ะครับแต่เราก็ได้รู้หลายๆอย่างนะครับว่าพลังของจิ้นนั้นก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับก็คือไม่เกรงกลัวใครใดๆทั้งสิ้นนะครับพร้อมที่จะจัดการทุกเมื่อเลยนะครับ ส่วนเรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะครับไว้เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ